บี จี ซี Glass Solution หนึ่งในกลุ่มธุรกิจในเครือ บี จี ที่โดดเด่นเรื่องการดูแลพนักงาน ผ่านกิจกรรมสัมพันธ์หลายรูปแบบ รับฟังเสียงของพนักงาน และนำมาปรับปรุงพัฒนากิจกรรม โดยกิจกรรมถูกออกแบบให้เข้ากับวัฒนธรรมท้องถิ่น ความใกล้ชิดระหว่างผู้บริหาร คณะทำงานกับพนักงาน ใส่ใจเรื่องพื้นที่พักผ่อนใส่ใจเรื่องสุขภาพ พัฒนาสนามกีฬา ใส่ใจเรื่องความเป็นอยู่ สร้างโรงผลิตน้ำดื่ม น้ำแข็งบริการพนักงานฟรี และอื่นๆอีกมากมาย ส่งผลให้พนักงาน บี จี ซี Glass Solution เกิดความรักความผูกพันกับองค์กร พร้อมสร้างสรรค์ผลงานที่ดีมีคุณภาพ ส่งมอบคุณค่าให้กับสังคม โดยมีผลสรุป Engagement Score ที่ดีขึ้นต่อเนื่องทุกปี และสกอร์ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก อยู่ในระดับที่ดี คะแนนสูงอยู่ในระดับต้นๆของกลุ่มบริษัทในเครือ บี จี ซี ครับ
สวัสดีค่ะ และตอนนี้นะคะเราก็อยู่กันที่ บี จี ซี Glass Solution นะคะโรงงานผลิตขวดแก้วตั้งอยู่จังหวัดขอนแก่น นอกจากบริษัทของเรานะคะจะมุ่งมั่นดำเนินธุรกิจให้ได้ประสิทธิภาพแล้วนะคะในเรื่องของการดูแลใส่ใจพนักงานก็ไม่แพ้กันค่ะ เรามีนะคะกิจกรรมและก็สวัสดิการต่างๆ ที่ดูแลพนักงานกันอย่างต่อเนื่องค่ะ และเรานะคะยังให้ความสำคัญกับชุมชนรอบข้างผ่านการทำกิจกรรมเพื่อสังคมหรือ ซี เอส อาร์ อีกด้วยค่ะ จะเป็นยังไงนะคะ เดี๋ยวเราไปพบกับเจ้าถิ่นแห่งแดนอีสานกันเลยค่ะ และตอนนี้ค่ะเราก็อยู่กับคุณยศพลหรือพี่โจแล้ว สวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
พี่โจคะได้ข่าวว่าที่ บี จี ซี Glass Solution เนี่ยมีโครงการกิจกรรมเพื่อสังคมหรือ
ครับ
ซี เอส อาร์ เนี่ยที่เป็นประโยชน์ต่อชุมชนในวงกว้างมากเลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับงั้นวันนี้เดี๋ยวพี่จะยกตัวอย่างสักสามโครงการไหม
ค่ะได้เลยมีอะไรบ้างคะ
อย่างนี้นะ ครับโครงการแรกนะครับเป็นโครงการพัฒนาน้ำดื่มสะอาดนะครับติดตั้งที่รพสตหนองยะแพรกเป็นโครงการที่เราสร้างห้องเก็บน้ำดื่มนะครับแล้วก็ติดตั้งเครื่องกรองน้ำเพื่อเอาไปใช้ในกระบวนการของการรักษาทางการแพทย์ของรพสตตลอดจนถึงผู้มาใช้บริการนะครับก็สามารถที่จะมาบริโภคน้ำดื่มนี้ได้นะครับส่วนหนึ่งนะฮะทาง พี พี อสมเขาก็จะนำน้ำดื่มนี้นะฮะเอาไปแจกจ่ายให้กับชุมชนด้วยครับ
แล้วโครงการต่อมาล่ะคะ
ครับโครงการถัดมาเนี่ยเป็นโครงการเส้นสายรัดพลาสติกนะฮะที่เราสนับสนุนชุมชนบ้านหนองแวงนะครับโดยเราเนี่ยร่วมมือกับทางกรมพัฒนาฝีมือแรงงานภาคหกขอนแก่นนะครับเพื่อจัดอบรมหลักสูตรเรื่องของการจักสานทางเราเนี่ยสนับสนุนเส้นสายพลาสติกนะฮะให้ชุมชนเนี่ยให้ชาวบ้านเนี่ยได้มีอาชีพเสริมนะครับส่วนผลิตภัณฑ์ที่ได้จากการจักสานเนี่ยก็จะนำมาขายให้กับบริษัทซึ่งบริษัทก็เอายูทิไลซ์ใช้ประโยชน์ภายในบริษัทของพวกเราครับ
และยังมีโครงการไหนอีกบ้างคะ
อ่ะโครงการที่สามนะครับก็คือโครงการ BG Recycle Center ที่เราทำร่วมกับโรงเรียนบ้านหนองข่อยนะครับอันนี้เนี่ยเราจัดกิจกรรม คัดแยกขยะให้กับความรู้กับน้องๆนักเรียนแล้วเราก็ไปทำพื้นที่สำหรับการคัดแยกให้กับน้อง
โห นี่แค่บางส่วนนะคะคุณผู้ชม
ครับใช่ครับน้องตูนเพราะว่าแค่นี้ยังไม่หมดนอกจากเราดูแลสังคมแล้วเนี่ยเรายังห่วงใยและดูแลสิ่งแวดล้อมด้วยครับ
อะไรเหรอคะ
อ่ะนั้นเดี๋ยวพี่พาไปดูต่อครับ
โอเค งั้นไปดูกันเลยค่ะ
นี่ครับคือ Waste Heat Recovery เป็นการนำความร้อนทิ้งจากกระบวนการหลอมแก้วหรือเตาหลอมของเรานะฮะนำความร้อนทิ้งมาผลิตไอน้ำนะครับเพื่อส่งขายให้กับขอนแก่นบริวเวอรี่ซึ่งเป็นการนำความร้อนทิ้งมาใช้ให้เกิดประโยชน์และลดอุณหภูมิไอเตาหลอมก่อนปล่อยสู่สิ่งแวดล้อมครับและยังมี solar rooftop อีกนะฮะเป็นโครงการผลิตไฟฟ้าจากแสงอาทิตย์นะครับที่ขายให้การไฟฟ้าส่วนภูมิภาค ร้อยเปอร์เซ็นต์ ซึ่งเราเริ่มต้นขายเชิงพาณิชย์มาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ครับ
เรียกได้ว่าครอบคลุมทุกมิติจริงๆค่ะ บริษัทของเรานะคะทำเพื่อพนักงานเพื่อสังคมและเพื่อสิ่งแวดล้อมค่ะ วันนี้ต้องขอขอบคุณพี่โจมากๆเลยนะคะ
ครับยินดีครับ
มาให้ข้อมูลเราซะเยอะเลย และรายการ BG Review ใน อี พี หน้าเราจะไปที่ไหนต้องติดตามให้ดีสำหรับวันนี้ บ๊ายบาย